ชีวิตเหนื่อยดีค่ะ ยุ่งกับหน้าบ้านเสร็จ มาหลังบ้านต่อ วันนี้เราแบบเมนูแบบเร่งด่วนมาก ไปซื้อซี่โครงกับน่องไก่มา ทำต้มยำละกัน เอาแบบง่ายๆ ชั่วโมงเร่งด่วน มา ลุยกันเลย ตั้งหม้อก่อน ชั่วโมงแบบเร่งด่วน ตั้งหม้อก่อนทุกคน โอเค มาเตรียมไก่ต่อ น่องไก่จุดๆ สามน่องนะจ๊ะ น่องไก่จุดๆ สามน่องจ้ะ ตามด้วยซี่โครง ซี่โครงสักสองน่อง โอเค จะใหญ่ บ้านนี้ชอบแทะกระดูก โดยเฉพาะในนะคะ ก็เลยต้องมีกระดูกนะ ไปล้าง ล้างรากผักชีนะ ทำแบบประชดประชันอะ หยอดไป ประชดประชันอะ ซวบเข้าให้ บ้านนี้ก็จะแบบว่าหมกเครื่อง ชอบใส่เครื่องเยอะ เดือดแล้วใช่ไหมคะ ใส่เลยค่ะ ใส่เลย หม้อลงไป ใส่ไปโลด หม้อลงไปนะคะ เคี่ยว แล้วค่อยปรุงรส เอาเล็กไปนะคะทุกคน แล้วก็เบาไฟสักนิดนึง ช้อนส้อมออกนะคะ ปรุงรสกันค่ะ ช้อนส้อม น้ำกระเทียมดอง ชอบใส่ อร่อยดี น้ำตาล บ้านนี้ติดหวานค่ะ น้ำกระเทียมดองก็หวาน แต่บ้านนี้น่าจะติดน้ำตาลแหละ ส่วนป้ามันติดเค็ม ส่วนหลานติดหวาน ใส่ไป รสดี ชูรสแล้วก็รสดีจ้า ซวบเข้าไป ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่เข้าไป ให้ไตมันทำงาน แล้วก็ใส่ลง มักใครมักมันนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำ หลายอย่างมาก นิดนึง แล้วก็เคี่ยวไปนะคะ ประมาณเคี่ยวแบบเปื่อยๆ เลยอะ แล้วมันจะหอมอร่อยมาก แล้วก็เกลือนิดนึง ถ้าน้องสาวอยู่ น้องสาวว่า น้องสาวชอบบ่นว่า พี่น้ำจะใส่เครื่องปรุงทุกอย่างที่มันมีให้บ้างทำกับข้าว แต่นี่ใส่ทุกอย่างอะ ไม่รู้ว่าเครื่องปรุงมันมีให้ใช้อะ ใส่ไม่หมดอะ แต่มันก็อร่อยนะ อร่อยของเรานะ ทุกวันนี้รู้แหละไม่ได้เด็กของกิน แต่ก็ต้องกินปะ เพราะว่าเราเอารสชาติเรา นี่ เคี่ยวไปเรื่อย ใส่ซอสดำนิดนึงไปเรื่อยๆ จนกว่าเนื้อจะเปื่อย ประมาณสัก 30 นาทีก็กินได้แล้วค่ะ ระหว่างรอนะ ระหว่างรอก็เติมน้ำตาลนิดนึง ลดความอ้วนมันเป็นของเรื่องของพรุ่งนี้นะจ๊ะ ไม่ใช่ของวันนี้ วันนี้งดน้ำตาลไม่ได้ เพราะว่าทำงานหนักเนาะ มันต้องใช้น้ำตาล ไม่งั้นจะทะเลาะกับลูกค้า ถ้าร่างกายขาดน้ำตาล มันจะไม่ง้อลูกค้า จะไม่ง้อหลานอะไรเงี้ย จะเหวี่ยงใส่หลานอะไรเงี้ย เติมน้ำตาลหน่อย จะได้อารมณ์ดี สดชื่นครับ ทำงานเหนื่อยแล้วก็มาทำงานหลังบ้านไง มันก็เลยแบบเหนื่อยมาก พอเติมน้ำตาลสดชื่นหายเหนื่อย ดูคำ ชิมนะ อร่อย อร่อย อร่อยแล้ว ง่ายๆค่ะ ใส่ไข่ ช่วง ถ้ามีเวลาหน่อยนะ เคี่ยวให้นานกว่านี้จะดีมากเลย แต่นี่เป็นชั่วโมงแบบเร่งรีบนะ เดี๋ยวต้องไปรับลูกสาวอีก เดี๋ยวลูกค้าเข้าอีกอะไรเงี้ย มันไม่สามารถแบบเคี่ยวได้นานกว่านี้ ถ่ายให้ดูได้นานกว่านี้นะคะ เอาแค่แบบว่าแค่นี้พอ แล้วก็ทีนี้ก็เขาก็จะไปปรุงรสของเขาเอง ทำอารมณ์แบบน้ำเดียว แต่เขาก็อยากกินเปรี้ยว อยากกินใส่เค็ม แต่เขาก็จะไปปรุงรสเอง
เรียบร้อยค่ะ เสร็จ ต้มไก่ มาชิมดิ อร่อยไหม มาชิมให้น้ำหน่อยสิว่าอร่อยไหม ต้มไก่เร็วๆ ลองชิม ไปดิ นี่ไง วางไว้ตรงนี้สิ อย่างโง่ อย่างโง่ จะมีเมียละ
เกี่ยวอะ
ชิมหน่อย
ดีแก้ว
หันหน้ามาฝั่งนี้ หันหน้ามาฝั่งนี้ด้วย เออ ชิม
ไม่เข้มข้นเลย หยอกหยอก
หยอกหยอก
ได้แล้วแต่ต้องเข้มข้นอีกนิดนึง
ขาดเค็มเหรอ
ไม่เข้มข้นเลย ได้มา ได้มา ไปดูเพื่อนเขามา